หมอโบรักษาฟรีหรือเสียเงินคะ เป็นคำถามที่ทุกคนอยากรู้มาก และคำตอบก็คือรักษาฟรีทุกอย่างค่ะ โดยโรงพยาบาลช้างกระบี่ที่หมออยู่นั้นนะคะ เป็นหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ และได้รับเงินสนับสนุนจากรัฐบาลค่ะทำให้เรามีเงินมารักษาฟรีให้กับน้องช้าง
Okay.
ไม่ว่าจะเป็นการวินิจฉัยโรคต่างๆ ยาต่างๆที่ใช้ ซึ่งช้างแต่ละตัวใช้เยอะมาก เพราะน้ำหนักตัวที่เยอะ นอกจากนั้นเรายังมีอาหารให้ช้างป่วยทานฟรีด้วยนะคะ โดยโรงพยาบาลของเราจะมีหน้าที่ดูแลรักษาช้างทั่วภาคใต้ ซึ่งมีจำนวนมากกว่า หนึ่งพัน เชือก ที่เป็นแบบนี้เพราะเราต้องการยื้อชีวิตช้างทุกเชือกเอาไว้ค่ะ เพราะถ้าเจ้าของช้างต้องจ่ายค่ารักษาเอง บอกเลยว่าเป็นจำนวนเงินที่เยอะมากๆค่ะ และช้างอาจจะต้องเสียชีวิตมากขึ้น นอกจากรักษาในโรงพยาบาลแล้วนะคะ เรายังมีออกไปรักษาช้างป่วยนอกสถานที่ ซึ่งก็ฟรีเหมือนกันค่ะ นอกจากรักษาช้างป่วยแล้วนะคะ อีกหนึ่งภารกิจที่สำคัญก็คือภารกิจควบคุมช้างตกมันอาละวาดค่ะ ซึ่งอันนี้ก็ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเหมือนกันค่ะ ป่วยเมื่อไหร่ก็แวะมาหาหมอโบได้นะคะ